A mouse has been tied to a rocket.
ชึบไม่ได้อ่ะเฮ้ยเฮ้ย เออ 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 สวยไอ้แค่ผมใส่การเสียสละมาว่ะ ชิบหายละนี่นี่นี่ เออเออเออเอาแทงแทงเออเออเออสวยสวยสวย ตายแน่มึงตายตายแน่ตายแน่ไม่รอดนะก่อนอ้าวเอ้ยไม่ใช่น้ำยาสมบัติเอ้ยน้ำยาใส่ยาวโอเค เอาละทุกคนแมวจะมาหาเฟรมเพราะฉะนั้นทุกคนหนีได้เลยนะโอ้ยเชี่ยกองชกอีกแล้วโอ้ my god โอ้ กูตายเพราะกองชกอีกแล้วเหรอเนี่ย เออโอเคกูเหลือจะเชื่อ นี่ไงอาร์ตโอ้ยอาร์ต โอ้ยกูสาช่วยมึงแบบเท่ๆมึงก็กระโดดกระโดดเอาหัวไปมงทำไม อาร์ตเอ้ยอาร์ตมึงดูแผนที่หน่อย โอ้โห เฮ้ยเอออ้าวคุณโฟมอีกแล้วเหรออาการเดียวกันเออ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 สวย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 หนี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 เยี่ยมเยี่ยม อะไรของมันวะ ขอบคุณมาจากห้าสิบดาวนะครับชิบหายละ โอ้โหกองชกไอ้เชี่ยกองชกโอ้โหไม่หยุดไม่ย่อนจริงๆดวงชะตากูเนี่ยโอ้ยนอปวดหัวจริง ยายไออาร์ตโอ้โห แม่งอยู่ทุกที่ทุกเวลาจริง โอ้ยอาร์ต
A mouse has been tied to a
โอ้โห โอเคโอเคกูกูกูทำใจละกูทำใจละกูทำใจละเอาเลยเอาเลย เฟรมช่วยเองดันไปเก้าเก้าก่อนเฟรมช่วยเอง ยายมันโดดแฟมอีกโอเค วันนี้ไม่ใช่วันของกูจริงๆโอเคกูทำใจแล้วล่ะ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เอ๊ะ ยา โอเคกูตายก็ได้ วันอะไรวะเนี่ย เอออาร์ตฆ่ามันฆ่ามันเออพี่เออพี่เองพี่เองไป thank you อุ้ยประทับใจประทับใจน้องรักในสุดน้องรักของพี่ก็ทำหน้าที่ที่มีประโยชน์ที เนี่ยดูดิดูไอ้อาร์ตมันกระโดดดิมันกระโดดอะไรของมันก็ไม่รู้
A mouse has been caught.
โอ้โหเห็นแล้วเหนื่อย กระโดดช่วยไม่ได้แล้วคอยดู
Bye, have a great time.
เนี่ยดูมันเด้โอ้อาร์ตมึงเลิกเล่นโรบินเลยนะมึงเลิกเล่นโรบินเดี๋ยวนี้เลยโอ้โห
A mouse has been rescued.
ยากหน่อยยากหน่อยยากหน่อย
There's a crack in the wall. Stop the mice from escaping.
สวยยากหน่อยเพื่อน ทำดีแล้วล่ะ ฟรีหายตัวร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้แม่งก็สวยเกิน อันนี้แม่งก็สวยเกินสวยจริงแม่งสวยจริงอันนี้สวยจริง เอา หลุดแบบโอ้โหเมื่อกี้แม่งอย่างร้อนอ่ะ ตอนจับได้อ่ะ
A mouse has been rescued.
มันช่วยกันได้ไงวะ โอ้โหเหลือเชื่อ เหลือจะเชื่อ แม่งเอ้ยเป็ดเวนอ่ะ ไอเชื่อจริงดิ
They've pushed through a web of keys.
โอเค เออน็อกกันรัวๆตรงนี้ตรงนี้ เออค่อยดีหน่อย
A
นี่ไงห้าวห้าวห้าว ทำอะไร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  ทำอะไร มาเลย ไม่นะซูชิโร่ ไม่นะ สวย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  สวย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  เนี่ยทุกคนมันบั๊กอ่ะเรา warp ไปห้องล่างขวาไม่ได้ครับเรา warp ได้แต่ห้องนี้ว่ะ sad เลยมาห้องนี้แหละ โอ้รับเล็กรับเล็ก โอ้ตัวก็แพงไม่เล่นได้ไง เออจวย สวยเฉยสวยเฉยสวยเฉยเหลือเกิน
A robot mouse is on site.
ว้าเธออะไรวะเนี่ยเอาโย อะไรกันนี่อ้าวอะไรกันนี่ อืม ชุบ ฮ่าจวาย โอ้ตัดสินใจได้ดีตัดสินใจดีมาก ก็ตัดสินใจฉลาดมากตอนนี้ฉลาดมาก
Mouse has been rescued.
เอานักสืบก่อนครับผมอยากได้นักสืบก่อน โอ้ my god โอ้ทำวิ่งสวยเกินโอ้ต้องชมต้องชมไอ้จะต้องชมเลยชมเลย
The mice have picked up some cheese. A mouse has been rescued.
เดี๋ยวมาเนี่ยได้ข่าวว่าชุบได้นะไม่ต้องชุบบิน
A mouse.
บ๊ายบาย
Bye, have a great time.
สวย โอเค เย็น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 
They pushed through two
ไอ้โคตรฮาชอบเมื่อกี้แม่งยังอ่ะ โอ้ my god เอ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ มาดีคิตตี้ นี่ไงล่ะพาสิบสาม เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องอ่ะเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
They've pushed through four wedges of cheese.
สี่ก้อนไอ้เจ้าโอ้โหคำพูดแม่งน่าโดนเตะจริง แตกละเบอร์สามเจ้าแตกละ คุกคนว่าเบอร์สามโอ้เบอร์สามไม่รอดอยู่ละไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ต้องหาไม่หา ว้า เรียบร้อยรอดยากรอดยากคอคูเรตเต็ดคอคูเรตเต็ดนะคอคูเรตเต็ด ชูเรียบร้อยโอ้โห โอ้เรียบร้อย อลังการงานสร้าง ใช่ใช่ เดี๋ยวนะเออเดี๋ยวจบเกมนี้เราไปดู stream ภูมิกันก่อนดีกว่าทุกคนไปดู stream ภูมิก่อนดีกว่า ทำไรทำไรทำไรอ๋อ เขินเลยกูเขินเลยกูเขินเลยเขินหน่อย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 โอ้โหคิดว่ารอดเหรอคิดว่ารอดเหรอคิดว่ารอดเหรอว้า เอ้ยจะโดนนะเท่เลยเนี่ย โอ้เสียดายอ่ะ เฮ้ยไปดาบไปโดนโอ้ เฮ้ย โอเค เรียบร้อย แม่ไม่มีซ่อมก็ได้ เข้ามาเข้ามาทำอะไรเออเอามามา เออ ทำอะไรทำอะไร ทำอะไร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  เอาเด้เอาเด้ช่วยเพื่อนเด้ช่วยด้วยแล้วปีศาจเจลีช่วยเราด้วย เข้ามา เออ เอาเลย โอเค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  โอเคทำดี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 
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ